ประเทศจีนมีศาสนาพุทธหรือเปล่า ถ้ามีเหมือนของไทยไหม วันนี้เจียวจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อเจ้าชุนเจียวนะคะเจียวเป็นคนจีนค่ะ มีแฟนเป็นคนไทยนะคะ ช่องของเจียวก็คือเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้เรื่องที่เกี่ยวกับประเทศจีนก็อย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะ เพราะว่าวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ ส่วนเรื่องของวันนี้เรื่องศาสนาพุทธนะคะ ที่จริงเรื่องศาสนาภาพรวมศาสนาเนี่ยเจียวเคยทำคลิปหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ให้ดู แต่ทำไมวันนี้เจียวต้องทำศาสนาพุทธแยกออกมาอีกที เพราะว่ามี FC เขาคือหลายคนมากนะคะเขาถามมาคืออยากจะรู้ว่าประเทศจีนเขา มีศาสนาพุทธไม่คือตอบได้เลยมีค่ะ เพราะว่าคลิปก่อนนั้นเจียวเคยพูดแล้ว แล้วคนนับถือเยอะไหมคือศาสนาพุทธของประเทศจีนเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากของไทยหรือเปล่าหรือว่าเหมือนกันเลย คือพวกนี้เจียวก็จะสรุปในคลิปของวันนี้ให้ฟังนะคะ ที่จริงพูดถึงความเป็นมาของศาสนาพุทธที่อยู่ประเทศจีนตอนนี้นะคะ คือห่างจากวันนี้ที่เราอยู่นะคะ คือประมาณ 1,900 กว่าปีที่แล้วแล้วนะคะ คือเจียวไม่รู้ว่าคือคล้ายๆของประเทศไทยหรือเปล่า แต่ ของประเทศจีนนะคะ ศาสนาพุทธของประเทศจีนก็มาจากก็คือประเทศอินเดียเก่านะคะ อินเดียเก่าเขาเรียกว่ากู่อินตูนะคะ อินเดียเก่าเหมือนกัน ส่วนที่มายังไงนะคะเจียวจะเล่าให้ฟังอันนึงก็คือ ตอนนั้นที่เป็นสมัยเขาเรียกว่าตงฮั่นสมัยตงฮั่นก็คือเพราะว่าประเทศจีนก็คือผ่านหลายๆสมัยมานะคะ คือเริ่มแรกคือมาจากสมัยตงฮั่นนะคะ คือปลายๆของ ราชวงศ์นั้นนะคะ คือมีฮ่องเต้ของสมัยนั้นชื่อเหลียวจวงนะคะ ชื่อเหลียวจวง มีวันหนึ่งนะคะเขาฝันถึงมีคนคนหนึ่งที่ความสูงประมาณเขาเรียกว่าลิ่วจ้างนะคะ คือในประวัติเขาเขียนว่าลิ่วจ้างคือของประเทศจีนคือเท่ากับประมาณ 20 เมตรของตอนนี้นะคะ คือคนตัวสูงประมาณ 20 เมตร แล้วก็ จะมีแสงสว่างอยู่หลังหัวก็คือสว่างมากนะคะ แล้วก็บินอยู่บนเหมือนแบบบินอยู่บนราชวังของเขานะคะ คือบินไปบินมาเขาฝันถึงนะคะ แล้วอีกวันนึงตื่นเช้ามานะคะเขาก็พูดเรื่องนี้ที่ว่าเขาฝันถึงคนเนี้ยคือเล่าให้พวกวงคาราฟังบอกว่าตัวเองฝันถึงเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ในนั้นมีคนหนึ่งเขาชื่อฟู่ยี่นะคะ คือเหมือนเป็นผู้ช่วยของเขาที่อยู่ระดับสูงเหมือนกันนะคะ เขาก็บอกว่าเคยได้ยินมาว่า อยู่ภาคตะวันตกของประเทศนะคะ อันนี้เขาหมายถึงก็คือต่างประเทศนะคือเหมือนแบบอยู่ภาคตะวันตกที่เขาอยู่นะคะ คือ แถวนั้นน่ะมีท่านหนึ่งชื่อพระพุทธเจ้า แล้วสิ่งที่เขาฝันถึงก็คือคนที่ก็คือฮ่องเต้ฝันถึงเนี่ยก็คือเป็นลักษณะรูปทรงคือเหมือนท่านเลย คือฮ่องเต้ชื่อหลิวจวงนะเขาได้ยินก็คือฟู่ยี่ผู้อย่างนี้ปุ๊บนะคะเขาตื่นเต้นมากเลยค่ะเขาตื่นเต้นมากเพราะว่าอยู่ดีๆมาฝันถึงเขาก็ คิดว่าน่าจะเป็นแบบคือความเชื่ออะไรสักอย่างที่แบบว่าเขาต้องไปทำเขาก็เลยสั่งคุณนายกลุ่มที่ก็คือวงข้าราชของเขานะคะ10 กว่าคนนะคะ ไปขอพวกคำสอนหรือว่าพวกก็คือ หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธไปที่ที่ชื่อซียู่ที่จริงซียู่นะคะคือมันเป็นภาพรวมกว้างๆนะคะคือเมื่อก่อนที่ที่ชื่อซียู่ก็คือตั้งแต่แถวซินเจียงของประเทศจีนตอนนี้นะคะออกไปถึงทั้งกลางเอเชีย หรือว่าภาคตะวันตกของเอเชียนะคะคือแถวนั้นนั่นแหละเขาเรียกว่าซียู่ที่จริงก็คือรวมเอเชียทั้งหมดก็คือหมายถึงพวกอินเดียพวกอะไรด้วยนะคะเขาก็ส่งพวกนี้คือไปขอนะคะหลังจากนั้นก็คือศาสนาพุทธก็คือเข้ามาตอนนั้นแล้วนะคะแต่ เนื่องจากตอนนั้นคือศาสนาพุทธคนที่รู้จักหรือว่าคนที่ได้แบบสัมผัสกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะคะคืออยู่พวกระดับสูงนิดนึงนะคะคืออยู่พวกระดับฮ่องเต้หรือว่าพวกวงคาราพวกนั้นนะคะคือถ้าเป็นคนธรรมดานะคะประชาชนธรรมดาคือยังไม่มีโอกาสนะคะจนถึงก็คือหลังจากที่ตงฮั่นสมัยตงฮั่นนะคะคือประเทศจีนแตกเป็นสามก้อนแล้วนะคะจนถึงสมัยสามก๊กนะคะคือถึงจะมีพวกประชาชนทั่วไปนะคะคือเขาได้ไปรู้จักเรื่องศาสนาพุทธมากขึ้นนะคะ ก็อยู่ในสมัยนั้นเหมือนกันอยู่ที่ตงฮั่นเหมือนกันนะคะคือหลังจากที่ศาสนาพุทธเข้ามาแล้วนะคะเข้ามาที่ประเทศจีนนะคะพื้นที่ของประเทศจีนแล้ว คือเขาก็เลยสร้างวัดที่แรกนะคะวัดแห่งแรกของประเทศจีนที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธที่ แบบสร้างแบบทางการนะคะตอนนี้อยู่ที่ มณฑลเหอหนานนะคะชื่อเมืองล่อหยาง วัดนี้ชื่อวัดปายหมานะคะถ้าแปลตรงๆก็คือม้าขาวนะคะถ้าแปลตรงๆก็คือม้าขาววัดม้าขาวนะคะปายหมาซื่อคือเป็นวัดแห่งแรกของศาสนาพุทธเลยนะคะห่างจากคือตอนนี้ที่เราอยู่ก็1,900 กว่าปีเหมือนกันแล้วนะคะหลังจากนั้นก็คือเปลี่ยนไปหลายๆสมัยแล้วก็ศาสนาพุทธก็ได้ไปถึงที่ หลายๆที่นะคะเนื่องจากประเทศจีนคือกว้างใหญ่มากคือชนเผ่าก็มีเยอะชนเผ่าน้อยนะคะกลุ่มน้อยก็มีเยอะเพราะฉะนั้นศาสนาพุทธหลายๆอันนะคะคือได้ผสมกับวัฒนธรรมหรือว่าความเชื่อของแต่ละที่ก็เลยมีความแตกต่างไปนะคะ แต่ส่วนแตกต่างยังไงหรือว่าแบ่งเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวเจียวจะพูดต่อไป แต่ไม่ว่าเขาแตกไปยังไงคือแบ่งเป็นกี่นิกายหรือว่ายังไงก็ช่างเขาก็ยังถือว่า วัดไปหมา นะคะคือไปหมาซื่อเป็นแหล่งที่มาของศาสนาพุทธของประเทศจีนคือเหมือนแบบว่าต้องตามหนึ่งมาอยู่ตอนนี้คือเพียงแต่ว่าออกไปเสร็จปุ๊บก็คือเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปนะคะแล้วเราลองสังเกตดูได้ไม่ว่าไปประเทศจีนที่ไหนส่วนใหญ่นะคะที่ที่เป็นพวกพักอยู่หรือว่าพวกแม่ชีอยู่นะคะ ที่ที่นั้นเขาจะเรียกว่าคำว่าซื่อเป็นมากกว่านะคะซื่อก็คือที่จริงก็คือแปลเป็นภาษาไทยก็คือวัดนะคะก็คือวัดแล้วเมื่อกี้ก็บอกแล้วเนื่องจากศาสนาพุทธคือแต่ออกมาเสร็จปุ๊บแต่เป็นหลายนิกายหรือว่าอะไรก็ช่างนะคะคือศาสนาพุทธจากไปมาซื่อไปหลายๆที่หรือว่าไปที่คือจากที่อื่นเข้ามาบ้างหลังจากนั้นนะคะคือจะมีเอกลักษณ์ของที่ที่นั้นมากขึ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้คือประเทศจีนนะคะศาสนาพุทธหลักๆก็คือเขาแบ่งเป็น3นิกายนะคะ3นิกายนิกายที่1คือ เป็นนิกายมหายานนะคะคือภาษาจีนเราเรียกว่าฮั่น传佛教นะคะฮั่น传佛教แล้วฮั่น传佛教นะส่วนใหญ่ก็คือที่จริงของประเทศจีนถือว่าฮั่น传佛教ถือว่าเยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างที่ยูนนานแถวคุนหมิงแถวต้าหลี่อย่างเนี้ยก็มีวัดของฮั่น传佛教เยอะนะคะแล้วก็พวกเหอหนานพวกเนี่ยเป็นฮั่น传佛教หมดเลยนะคะแล้วก็เจียวยกตัวอย่างอันนึงที่เรา น่าจะรู้จักมากที่สุดนะคะก็คือวัดเส้าหลินนะคะเอาง่ายๆวัดเส้าหลินก็คือเป็นวัดเหมือนแบบว่าตัวแทนของฮั่นฉาง佛教ที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะคะแล้วแค่ นิกายมหายานเนี่ยก็แตกไปอีกก็คือแปดนิกายเล็กอยู่ในนั้นนะคะเจียวไม่ได้ว่าลงละเอียดคือให้รู้เฉยๆนะคะเราก็พูดภาพรวมนะคะนิกาย ที่สองก็คือ นิกายวัชรยานนะคะที่ภาษาจีนเราเรียกว่า藏传佛教ที่จริงแปลตรงๆกับ藏传ก็คือ藏ที่จริงก็คือ藏族ของภาษาจีนก็คือชาวทิเบตนะคะเพราะฉะนั้นเราก็คือเห็นได้ชัดเจนเลยว่าศาสนานิกายวัชรยานนะคะส่วนใหญ่อยู่ที่ที่เป็น ชาวทิเบตเยอะนะคะเช่นกานซู่ทิเบตสีฉวน ชิงไห่มณฑลนะคะชิงไห่หรือว่ายูนนานนะคะที่ไหนที่มีชาวทิเบตอยู่เยอะเนี่ยจะเป็นนิกายนี้นะคะแล้วนิกายวัชรยานนะคะ ก็ย่อยออกมาอีก5นิกายนะคะ5นิกายแล้ววัดที่มีชื่อเสียงก็คือปูตาลากงภาษาไทยเดี๋ยวจะใส่รูปให้นะคะภาษาไทยก็ไม่รู้ว่าคนไทยเรียกว่ายังไงแต่ภาษาจีนเขาเรียกว่าปูตาลากงนะคะจะเป็นวัดนี้ที่อยู่ทิเบตจะมีชื่อเสียงที่สุดนะคะแล้วส่วนนิกายที่3ก็คือนิกายเถรวาทนะคะ ส่วนนิกายเถรวาทก็คือ จะอยู่ที่ยูนนานนะคะที่อื่นจะไม่มีค่ะอยู่ที่ยูนนานที่พวกชาวไตเรืออยู่เยอะๆนะคะเช่น12ปันนานะคะเช่นเต๋อหงของมณฑลยูนนานนะคะพวกนี้จะเป็น ศาสนาพุทธนิกายเถรวาทนะคะที่จริงก็คือคล้ายๆของไทยของเราของ เวียดนามกัมพูชาเนี่ยแถวนี้ก็คือคล้ายๆกันหมดเลยนะคะคือไม่ว่าแต่งชุดหรือว่าก็คือ ระบบการสืบทอดของศาสนาพุทธก็คือคล้ายๆของไทยเลยนะคะแล้วศาสนาพุทธที่เป็นนิกายเถรวาทก็แตกย่อยออกมาอีก4นิกายนะคะไม่รู้ว่าของประเทศไทยคล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันหรือเปล่านะคะแต่ส่วนของประเทศจีนเป็นอย่างนี้นะคะมีคนอาจจะสงสัยก็คือมันหลายนิกายมากคือเหมือนกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรแบบแตกต่างชัดเจนไหมคะ ที่จริงนะคะคือการสอนก็คือพวกคำของ ศาสนาพุทธนะคะ หรือว่าหัวใจพื้นฐานของ3นิกายนะคะคือเหมือนกันเลยนะคะคือหัวใจเดียวกันเพียงแต่ว่าเหมือนที่เมื่อกี้เจียวพูดก็คือผ่านเวลาไปหลายก็คือหลายร้อยปีพันปีเกือบ 2,000 ปีอย่างนี้นะคะแล้วก็ศาสนาพุทธก็คือไปถึงแต่ละที่ แล้วก็ได้ผสมกับวัฒนธรรมหรือเอกลักษณ์ของเฉพาะที่นั่นนะคะก็เลยเป็นอย่างนี้แล้ว ของสิ่งที่แตกต่างกันก็อาจจะแตกต่างที่พวกกฎศีลกฎที่เขาตั้งขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนกันบ้างการแต่งกายของพระนะคะหรือการทานอาหารของพระหรือว่าวิธีการสืบทอดของ ก็คือนิกายนี้อาจจะแตกต่างกันเช่นนะคะ ยกตัวอย่างเฉยๆนะคะว่านิกายมหายานที่เราบอกว่าฮั่นฉวนฝอเจ้านะคะคือที่จริงคือ มีอยู่ทั่วประเทศจีนนะคะแต่ฮั่นฉวนฝอเจ้าคือเขามีสิ่งเลยว่า กินเจอย่างเดียวก็คือห้ามกินเนื้อสัตว์คือแบบเข้มงวดเลยนะคะแต่นิกายวัชรยานก็คือไม่ได้แบบบังคับเข้มงวดว่าก็คือกินเนื้อสัตว์ไม่ได้ก็คือกินเนื้อสัตว์ได้เหมือนกันนะคะที่จริงเจียวก็รู้ว่าก็คือศาสนาพุทธของประเทศไทยก็กินเนื้อสัตว์ได้เหมือนกันใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะแล้วอีกอันนึงยกตัวอย่างอีกอันนึงก็คือไม่ว่านิกายเถรวาทหรือว่านิกาย มหายานนะคะคือเหมือนแบบมีกฎเป็นสิ่งเลยว่าห้ามแต่งงานใช่ไหมคะห้ามแต่งงานมีลูกตอนที่เป็นพระอยู่แต่ว่าของนิกายวัชรยานนะคะคือบางนิกายเมื่อกี้ก็บอกแล้วคืออยู่ใต้นิกายใหญ่ยังมี5นิกายเล็กนะคะคือบางนิกายเนี่ยคือสามารถแต่งงานได้นะคะแล้วบางนิกายคือห้ามแต่งงานก็คือในอันใหญ่อันเดียวยังแบบไม่เหมือนกันเลยนะคะ3นิกายใหญ่นี้ก็คือความแตกต่างก็คือจะค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะแต่ยังไงก็ช่างก็คือเป็นศาสนาพุทธของประเทศจีนเหมือนกันนะคะเจียวคิดว่าเจียวอธิบายคลิปนี้ก็พอน่าจะพอเข้าใจแล้วแหละแล้วก็อย่าลืมติดตามช่องของเจียวนะคะเพราะว่าวิดีโอจะอัปเดตทุกอาทิตย์ค่ะ